สบายดีทุกคน เซฮายจากหนองคายเด้อ ตื่นเช้ามามื้อนี้แม่ตู้ใสเราก็โคกปะโลกโปกเปกตั้งแต่เช้าเลย ตื่นเช้ามากะกะเกียมอาหารแนวอยู่แนวกินเนาะทุกคนเนาะ คนบ้านเฮานี่ก็ได้ มื้อนี้แม่ตู้ใสเราก็เฮ็ดป่นแล้วก็สิเฮ็ดซุปผักสู่เอ่อพวกเอมี่กินเนาะทุกคนเนาะ ก็เป็นเมนูที่แบบว่าคิดฮอดคิดฮอดเด้เมนูบ้านๆบ้านๆแต่ว่ามันก็แซ่บแซ่บหั้นนะทุกคนมันก็เป็นผักธรรมชาติตามบ้านเฮาเนาะเพิ่นก็ปลูกอยู่แบบว่าอันปลูกเป็นผักออร์แกนิกหั้นนะทุกคนอยู่ตามแคมป์ของบ้านเฮานี่ล่ะ มันก็อันเอามาเฮ็ดซุปกินแบบนี้มันก็แซ่บแซ่บหั้นล่ะทุกคน อันมื้อนี้แม่ข่อยเลาก็อื้อนอนยังบ่ทันได้ตื่นเลยข่อยก็ได้ข่อยก็ได้ยินเสียงบะเลิงเปิงปางจักว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังตั้งแต่เช้าเลยหั้นล่ะทุกคนเออหั้นล่ะก็เลยอันมาช่วยข้าวช่วยเลาเนาะแต่ว่าอย่าเบิ่งสภาพข่อยเด้อทุกคนอยู่บ้านก็ก็สิประมาณนี้แหละข่อยก็ได้เสื้อผงเสื้อผ้าอิหยังก็ยังบ่ทันได้รื้อออกมาใส่ดอกอันนี้ก็ใส่เสื้อผ้าหมู่ที่แบบว่าไปรับเอมี่อยู่อุดรพู้นเดะน่ะทุกคนมามื้อแรกเอมี่ก็ไปนอนอยู่บ้านหมู่ก่อนเนาะแล้วก็มื้อวานนี้เอมี่ก็จั่งแบบเข้าบ้านหั้นล่ะยังใส่ชุดเดิมอยู่ทุกคนเออหั้นล่ะเบิ่งเมนูมื้อนี้น่ะอื้อถูกใจแต่ว่าอันถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอก็บ่ค่อยงามปานใดเด้อเป็นจั่งใดบุนี่คือกลับหัวกลับหางคักแท้บุนี่ทุกคนกินแบบสะใจสะใจเลยเอมี่น่ะข่อยอยู่เมืองนอกเนาะเกือบเอ่อเกือบสองปีเนาะเข้าสองปีข่อยได้กินข้าวเหนียวอยู่สองเทื่อหั้นล่ะทุกคนมามื้อนี้กินข้าวเหนียวไปสองปั้นสามปั้นโอ้โฮแบบกินแซ่บกินนัวคักขนาดทุกคนเอาหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วบัดนี้ก็เลยเอ่อย่างเลาะเบิ่งสวนหย่อมหน้าบ้านที่แม่ข่อยอันเลาก็ปลูกไว้อ้อเยาะไอ้แยะหั้นล่ะแต่ว่าผักบางอย่างเลาก็รื้อออกแล้วเนาะมันก็แก่เนาะก็ปลูกใส่กระถางไปก็พอได้แบบว่าเก็บกินเดะทุกคนบ้านเฮามันก็มีความสุขไปอีกอย่างแบบเลยล่ะเวลาที่มาบ้านก็ได้อาจจะเป็นสไตล์แบบบ้านๆบ้านๆแต่ว่ามันก็มีความสุขหั้นนะเอ้าบัดนี้ก็อันท้องก็ย่อยแล้วบัดนี้ก็สิไปรื้อข้าวของอันเอ่อแบบมาเบิ่งเด้ทุกคนตอนข้อยอยู่เมืองนอกข้อยก็เอฟเสื้อผ้ามาน่ะหลายหลายเอฟไว้เอฟไว้เนาะบ่ว่าจะเป็นทั้งของใหม่บ่ว่าจะเป็นทั้งของเก่าแบบแบบสั่งมาหลายแบบเพิ่นรื้อเบิ่งหั้นนะจนว่าได้ใส่กระสอบปุ๋ยไว้แบบนี้ล่ะเออกระสอบปุ๋ยว่าซั้นโอ๊ยถุงขยะดำๆหั้นน่ะทุกคนคือมันบ่มีบ่อนไว้หั้นนะคือแบบว่ามันหลายหลายหั้นนะหั้นนะเออก็เป็นแบบเสื้อผ้าหน้าหนาวเนาะตอนนี้ก็อยู่บ้านเฮาเนาะอากาศอยู่หนองคายมันก็เริ่มหนาวแล้วหั้นนะหั้นล่ะเอมี่ก็เลยเอฟมาไว้ใส่เนาะก็แจกพี่แจกน้องไปใส่นำหั้นล่ะทุกคนแล้วก็ตกแลงมาบัดนี้หลานเอมี่ก็เลิกโรงเรียนมาก็เข้ามาเล่นนำเนาะหลานชายของเอมี่ก็ได้ทุกคนก็อันผู้บักใหญ่แล้วเนาะเออเด็กน้อยก็ใหญ่ขึ้นคุมื้อคุมื้อหั้นล่ะเขาก็ได้เนาะเออก็แบบว่าอันโดนนานก็บ่ได้เห็นกันหั้นล่ะบัดนี้ข้อยก็กลับไปนอนอีกได้เมื่อยทุกคนรื้อเสื้อผ้าก็รื้อบ่ไหวเด้ก็เลยถิ้มไว้แบบนี้ล่ะไปนอนมาจากตื่นหนึ่งแล้วก็จั่งมาเมี้ยนใหม่เนาะอันนี้ก็เมี้ยนแบบว่าอันใส่ถุงใส่ถุงปะไว้จั่งซี้หั้นนะเออขี้ฝุ่นมันก็จั่งบ่บ่เข้าเนาะบัดนี้ก็อัน ตกค่ายแลงมาทุกคนเอ้ยอยู่หน้าบ้านนี่ก็แบบว่าฮ้านนั่งดื่มฮ้านนั่งชิลก็แบบโอ้ยอยู่หน้าบ้านคักๆเลยแล้วเพิ่นก็มีผับที่แบบว่าก็เปิดใหม่เนาะทุกคนเนาะมื้อหน้าก็จั่งสิไปแบบ survey ดอกทุกคนแต่ว่าช่วงนี้บรรยากาศอยู่หนองคายน่ะดีดีอยู่แคมป์ของนะทุกคนอากาศแบบแบบสดชื่นหั้นนะเอาตกแลงมาก็กินเมนูเก่าก็กินเมนูเดิมหั้นล่ะทุกคนก็แบบว่าก็เฮ็ดไว้หลายเนาะเออหั้นล่ะก็เลยแบบเอ่อบ่บ่ได้ไปซื้อแนวมากินหั้นนะก็เลยกินโอ้ซุปผักแล้วก็ป่นนี่ล่ะแต่ว่าก็กินจั่งใดก็บ่เบื่อดอกอาหารแบบนี้นะทุกคนก็นั่งกินข้าวไปกับแม่ตู้ใสสองคนก็ลมกันไปเนาะสองแม่ลูกก็ได้